สี่ราศีชีวิตเปลี่ยนแปลง การเงินจะดี มีทรัพย์เพิ่มพูน ดวงชะตาสี่ราศีที่ดวงดีตามหลักโหราศาสตร์ จะยึดดาวพฤหัสบดีในการทำนายโชคประจำปี ในกลุ่มสี่ราศีนี้ ดาวพฤหัสบดีคือดาวของโชค โอกาสจังหวะผู้ใหญ่ ก่อนหน้านี้กินเวลามานานสองปี ผู้ที่เกิดในสี่ราศีนี้ชีวิตลุ่มลุ่มดอนดอนในใจคิดอยากจะเลิกต้องการเปลี่ยนแปลงทั้งการงานความรัก แต่หลังจาก สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว สี่ราศีนี้ชีวิตจะดีแบบชัดเจนอย่างน้อยหนึ่งปี ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีชีวิตเปลี่ยน การเงินจะดี มีทรัพย์เพิ่มพูน ได้แก่ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ชาวราศีเมษ เป็นดวงเมืองและดวงโลก ดาวพฤหัสบดีโคจรมุมที่ส่งผลดี แม้จะไม่ใช่เกรด เอ แต่ก็ถือว่าดี ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่เรือนการเงิน ดาวราหูซึ่งเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมาจะอยู่ในมุมวินาศแทน ราศีเมษในช่วงที่ผ่านมาถือว่าหนักพอสมควร ที่ผ่านมาบางคนอาจโดนหลอกเรื่องการเงิน การลงทุนจนหมดตัว แต่ตั้งแต่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสเข้ามาการเงิน ราหูย้ายแล้ว จากนี้การเงินจะดีใช้ได้ และมีโอกาสได้อสังหาริมทรัพย์หรือรถ ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์ ดาวพฤหัสบดีอยู่เรือนการงาน มีดาวโชค ดาวผู้ใหญ่ ดาวโอกาส มาอยู่ในมุมการงาน หมายความว่ามีโอกาสที่จะขยับขยายในสิ่งที่ทำ และมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนแบบลับๆ ชาวราศีสิงห์หลายคนจะคิดว่าผู้ใหญ่เกลียด แต่จริงๆแล้วผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือและให้โอกาสโดยจะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยมากเป็นพิเศษ ไปประเทศที่เป็นเกาะและมีสัญลักษณ์อ และดาวพฤหัสบดีเป็นกรรมะคือการกระทำอาจจะหมายถึงศาสนาการปฏิบัติธรรม ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรเป็นราศีที่ดีอีกราศีหนึ่ง เพราะตีโกฏกับดาวพฤหัสบดี หากมีโปรเจกต์หรือสิ่งที่วางแผนแล้วไม่ผ่านหรือค้างคา แต่หลังจาก สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกอย่างจะสำเร็จ การเงินจะดีขึ้น ส่วนความรัก คนราศีมังกรรักใครรักจริง แต่ความอดทนต่ำ อยากให้แฟนเข้าใจมาก อย่างไรก็ตามชาวราศีมังกรได้คู่ที่ปากไม่ดี ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสาม เมษายน ชาวราศีมีนจะมีโอกาสได้เดินทาง คนราศีมีนที่ไม่เคยไปต่างประเทศเลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่เกินเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศแน่นอน และคนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ ดีลกับคนต่างชาติจะทำงานสำเร็จง่ายขึ้น คนที่ทำธุรกิจ import หรือทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศจะมีโอกาสร่ำรวย หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ